ทุกคนค่ะช่วยให้หัวฟ้าหน่อยนะคะว่าตอนนี้ดิฉันทำงานคนเดียวไม่ไหวค่ะเดี๋ยวถ้าไม่ทำเดี๋ยวฉันจะไปตุยตูดในห้องน้ำชายยายายาราไนเกอไม่ใช่ละนั่นมันเพลง
สมองสมองไปหมดแล้วอาฟาน นะครับวันดี วี ไอ พี ที่ตามมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภูนะครับเอ่อพี่ฟอร์ดนะครับผมเอ่อคุณฟุกอินดี้นะครับคุณเออคุณเวฟินนะครับผม ก็เดี๋ยวกำลังให้หัวฟ้านะครับใจเย็นนะครับ ดีมขอหัวแดงดิเฮ้ยมันต้องมีอะไรสักหน่อยนะถ้าจะได้หัวแดงจริงๆสัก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 เพชรสักเพชรสักเพชรไหม อุ้ยขอบคุณหนึ่งปรบมือจากวิภาวันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม เฮ้ยยุทธดาวห้องไงดิยุทธ อ่า กดประกาศดาวห้องนี้ อ่า เอ้ยขอบคุณคุณแน่นอนขอบคุณวุ้นอีกรอบนะครับขอบคุณมากนะครับผม อ่าเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ เอ่ออุ้ยขอบคุณวุ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวคุณกะหรี่ปั๊บมาแล้วครับผมสวัสดีครับ
เด็กปั๊บกินแล้วเนื้อนุ่มนมดีอร่อยมีคุณภาพดีอ๋อ
ยุทธยุทธอยากเล่นเกมอะไรครับผมระหว่างเกม เอ็ม ซี กับเกม พี บี เกมอะไรครับผม เราจะมาโหวตกันอีกรอบนะครับ อ่า เอาเกมอะไรดีนะครับระหว่าง พี บี นะครับกับ เอ็ม ซี หนึ่งจุดแปด อุ้ยขอบคุณ พี เอ็น มอด้วยนะครับผมนะครับ
เกมเคยเป็นไหมตอนไม่ฝึก
โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยุทธ
อ่า
คิดก่อนนะตอนนี้ยุทธห้องเล็กสี่ร้อยหกสิบ พี บี ห้องหนึ่งเล่นได้แค่สิบหกคน
เออ
เออ เดี๋ยว ลืมคิดกันหรือเปล่า
<laughs> ดิฉันรีบเล่นนะคะก็เลยกด พี บี ไว้ก่อนค่ะ
แย่งกันเข้าไงโอ้โหแล้วสมมตินะถ้าคุณไม่ทันกันอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้เล่นเลยสักตาอย่างเงี้ยคุณจะทำไง คุณก็มาโวยใส่ผมอีกถูกปะล่ะ
ก็อด
เออ
และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดราม่านั่นเองนะคะ
ผมดีมไหนอะคนนั้นคนไหนคุณฟอร์ดคนไหนพี่ฟอร์ด คนไหนคนไหน เออยูฝากไปกดไลค์เพจหน่อยดิ เนี่ยเพจเออวันนี้ขอบคุณดูมากมากนะครับผมหนึ่งทะลุเต็มๆนะครับขอบคุณจากใจเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยยุทธผมเจอคลิปหนึ่งว่ะ ยุทธใครมีใครมี channel YouTube ยกมือหน่อย ใครมี channel YouTube ครับ ไม่ครับอันนี้คือคลิปนะครับผมที่ท็อกทอกเอ่อ channel เฮฮาท็อกทอกลงในยูท เนี่ย ไปกดไลค์ให้หน่อยดิเนี่ยคลิปเนี้ย
ฮ่าฮ่ากรีน่าท้องทองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
กดไลค์หรือกด sub
ไปเถอะครับผม ผมให้แล้วพี่ ขอบคุณเล่นฮอนด้วยนะครับ แป๊บนึงนะ
<laughs> ฝากด้วยนะคะยูเซอร์ค่ะ
เนี่ยทำไมกล้องมันเหลืองๆวะ กล้องมันเป็นอะไรวะ กล้องปากอ้าว
กองเกย์
เฮ้ยขอบคุณเล่นฮอนด้วยครับผมไหนยุทธลองส่งให้อันดับมันขึ้นดิลุยดิช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเร็ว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 คนละปรบมือไป เร็วเร็วคนละหนึ่งปรบมือ เอาเงียบเลย โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเกมนั้นผมยังไม่ได้โหลดเลยอาฟานเข้าเข้าเซิร์ฟยังอาฟาน
แต่ไม่ครับเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะถ่าย part สองกันต่อ เมื่อวานมีใครติดในคลิปบ้างนะยกมือซิมีไหมมีไหมเมื่อวานใครติดในคลิปบ้าง มีเหรออ๋อ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าเกมเลยละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดโอเคก่อน
มี มึงก็ทักมากันเลยนะแก
เออแอดแอดมินครับแอดมินผมผมจะเอาเอ่ออันนี้เข้าเลยนะฮะ
ครับ
แอดมิน
ครับครับ
ดีมเซิร์ฟไลน์เดี๋ยวบอก ขอบคุณมิสเตอร์ฮาร์ดร็อกเกอร์ด้วยนะครับ
มอที่ อือหือ พี่แป๊บนึงนะไม่ใช่ทัก ไอ้นี่ก็ฝัดมาจังเลยนะ
อุ้ยขอบคุณคุณวิภาวันด้วยนะครับ
ตอง
เดี๋ยวนะวุ้นมันส่งเท่าไหร่ละห้าห้าพันห้า
มารับมา
ถ้าวุ้นส่งหนึ่งแถบฟ้าผมให้หัวแดงห้องนี้เลย
มีคนมาบอกว่าพี่ดีมช่วย cast เกมฮอนให้หน่อย
โอ้ผมเล่นเป็น อ่านะครับ ยูทนะครับอันนี้คือเซิร์ฟอันนี้นะครับผมตอนนี้คนเล่นยี่สิบสามทับแปดสิบนะครับเมื่อผมนะครับเอายูทผมเข้าไปนะครับไอไอพีอยู่ไหนฮะไอ
เชื่อเลยเซิร์ฟแม่งค้าง
IP อยู่ไหนฮะ ไอ พี หน่อย อ่านี่นะครับสองห้าจุดสองห้าสี่นะครับผม จุดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวต่อให้ นี่ครับ อ่าดูนะครับผมผมจะรีอีกทีนะครับตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ ยี่สิบหกทับแปดสิบนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าพร้อมกันยุทธ
ไหวไหวถ้าไม่เลยห้าสิบ
เดี๋ยวผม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 ลงมาถ้ำก่อนตอนนี้ เดี๋ยวผม slash home ก่อน slash home อ่าโอ้ใครเปิดประตูบ้านไว้เนี่ย หนึ่งจุดแปดครับผม
ตอนนี้หนึ่งจุดแปด skin แล้วนะเห็น skin ตัวเองแล้วนะ ถ้าใครมี skin หนึ่งจุดแปดตอนนี้มองเห็นแล้ว
ไม่
กด tab ที่ชื่อแม่งรำคาญตามากเลย
ตอนตอนนี้คนเล่นกี่คนครับตอนนี้คนเล่นกี่คน
สามสิบห้าครับสามสิบห้า
สามสิบห้านะครับผม ยังไงครับตอนนี้กัดแค่แปดสิบคนนะใครจะรีบเข้าก็เข้านะครับผม ไอ พี นี้นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด ตอนนี้คนเล่นสามสิบสามคนนะครับผม
ห้าแหวนห้าแหวน
ว้ายห้าแหวน เฮ้ยดูม ดูม ดูมที่มันของจริงดูม ดูม วี ไอ พี ว่าห้าเลยเหรอดูม โอ้ ขอบคุณคุณดูมมากๆนะครับ
เข้าได้สิ
เมื่อกี้ที่นัดมาอ้าวพี่ก็ไม่บอกของของดูจริงๆดูไหนโชว์อีกดิสามสองหนึ่ง ดู อ้าว เงียบ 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 อาปานเข้ายัง
ขอกินกับไอ้ห่านี่ก่อนแป๊บนึง
อ้าวทำไมคนบอกว่าเข้าไม่ได้อะครับ
ไม่ไม่เข้าได้หนึ่งจุดแปดเข้าได้ผมก็เล่นหนึ่งจุดแปดเนี่ย
อ่าหนึ่งจุดแปดครับหนึ่งจุดแปดบอกหนึ่งจุดแปด แล้วหนึ่งจุดเจ็ดเข้าไม่ได้แล้วเหรอครับ
ได้ได้ได้
ทำไมมันดูกระตุกกระตุกวะ อะไรเนี่ย อัปเกรด to Windows สิบ ถ้าผมไม่อยากอัปเกรดผมทำไงดีวะ